สวัสดีครับเลยอะเววิ่งีเราอยาเตี๋เลเลยอยาสนักเคดจาเวอยากถัดที่ปกกาแลเลยอาฟ้าทะไรอาฟ้าทะไรโจรแต่ก็วเลยฟาทะไรโจรแต่ก็วทะจ้าแลเลยดรอแลขคข้าเคเตียแล้วเคอพวกมาเอาชิ้พวกขามาลุยตุวเลยโอ,อ้ออเยอเอรอถัดอยู่แล้วเค เียลยทะกกูมากูมาละกาวิโยเลยไงอยู่ลาเวข้อมูลเชลีอลโรชุติปะเจโอเคอจารย์ปานเทพแต่ก็เวลาอาจารย์ปานเทพปัวพงพันเลยย่อเคคณะบัีสถาบันแพทย์แผนบุรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัยเลยมหาวิทยาลัยลังสิตออคโลเชเวสระติยาเพียโยเลย อายอากวัวเวตอ่อขอถะอยู่แล,และแล้วเคสึกก็ยาต่ออ,อวิโยเลยมาหนากาลกูหัวเค้ไรปลอไรปอหนานี้เาาลยฟาดะเลยโจรแต่โเวชีเคยโย,เ,ย,พพเ,ยเวอบูชะกะเคจอยเลยเลยไทยครอบโอสภกุลเลยโยเวอบูชะกะเคจอยเลยก็โกโยเชอเคยโยเวอบูเชีเค ສະບູດໄພຣິດເຢນເພເຈແມເລກໍວຽວຈີເລນະຮໍໂຕຄໍໂລຍໍດໍກະກໍໂກວຽວຈີເຟຣີຈີເລແຕ່ກໍນິມາເຕມາລາກໍຄະອະເສກະເານສວຈມສມມາາກໍຄອະສມຣອນວອມຕມາກໍຄະຮືອອດີເຟາກວລ งั้มติมาลกโอเคง่าฮือออกเสือเอาจ้าออกขลเลยนาตาจอมาเวเลยอะไรเมจอมาเวนะกูครอสจอมาเวติพาถะกาลากาเวจิเมเลยขอมาติมาลกโอเคฮอนัดเชนาแลโอเคเล่อัศบีถ้าโยกาเวจิเมเลยจิเบลโอเยอเวคืนอยากคืนหน้ฟ้าทลายโจรแต่โอเวเลย แค่กูเงือกักเข็ีลดอจเวรเลยรือะโควิแพเาเจ้อยาการู้ขตีดอจเวกกวัเขโชคโควิจะตเตกาแล้วขนัสเยโรกะเชกสตัวจะรเชลกูอย่ามูจาเลยอย่ามูเมาอนัสเยบีเวลกกัไล่ตียวาเเลยค่กูเข นั่สกูเกนมาจังเหรอเช่นลวก็เาใส่เจติโย่เจเลีชิดตะปตโตแล้วเคยกจะเคก็มาตาไวลอเลยอาฟ้าทะรฟาทะลโจนเลยสี่มิลลิกรัมเลยอหามิลลิกรัมเลยโอเวดอลกัวเคชอนานะเลยนานะยองัดสกิลูโอโควิชอติปานะเตนญีเวหาเล tepo po we osu te nyi we opo le opo cha mu so tawa po ta wa te po le mu pwe ta tepo, do te ku we lo le ke ko che do we che ke nga ni ke che do che me le nga ni che do che me nga ni lo ta do ku we lo le ke te o ke a osu opo do ni ka te nyi, ตีนี้เกิดคดอนยี่ลเล่มาด่าละมาเคลา็อกโกเค้ตปอวยงาสต่อจชเมเล่งาศตีนี้เวอปอนะโอเคตีดอจิชมเล่เช็คใ้เทอ่าาเลโควิดปิเชก็อบู้ c l ุยเวลกเลยกเวเคอ่า อาเซียทกั่วเวคัสนะออสไม่กงัสตินเวอพอเข็ดดอเล็กะมาเขปดโลกเคชุปิกแล้วเจนะเลชุปินะโอเวก่ะโอเวค่ะจ้ดอสไกเจเมติเกเลยปกูเขอ่าชอออสเนอเวชอติปาลกเคนนดอเกเวคโนเล อสก่าฮะแตนจิเมเลป้าไตเละเลฮตนจิอะมาตเลกกกเคิ่ทดอกกเวียทาเลนู่ออสจเคเนยวยาเวีจรมเลเนยยาเวอสตาวเนยยาเวนะคืกัวเคย่กักัวเวาคช่ออสเนวชตีพาลกอเคเลาอสเนาลกโอเคโนนันชดดอเชวีอสเนตวินัชล ยาความดานก้อนไทยคอลูกอ้ดดแชรวิจโอเคย่อที่มเลยย่อละี่เลยงานยีวิวคอรู้อ่ามาดอกกับแพร่ลูกตาดเลยคือตรอุ้ยสตมากววโอเคเบาหวานแพเวเล่หนูอสอสจะอรู้เลยอะไรแม่โเวีม่กูเือบไว้โจม่กูรคเยสโจวีชติพาเจอเคอ่าหูฟาททาเโจวนกูเลชีวิตะ ดาวตยาทาเลนกาชกาเวจิเมเลชราเวอมาตเลโกโกเคชีว <irgendw el che> ิตดอกเกลาโกเคนอ่านห่งอัตอคโลเลอะไรเมจาวติปัจัสละคะเมเนะเกี่ยวกับเคชิตาปโตแล้วเคบาวันเวิชติาเลอะไรเมจเวิชติพาลกเคนจาดวนิเตยทเล สติกาโฉเวลาแม่เล่แค่กวกอันนูโนนัดเชื่อดอเชเวลากวกนัเ่เวนัชเฟ้าทลายจนดอกปิดขน้อนะนัชทเจะตชมเลอนุทีมาเรกกเลงะคือออสเลออสเววชอที่ผ่ะน,น,ะ,ะ,ผนะไออเป็นริมเลือดแต่โอลอสเววเืเวน,นัดเชดอกทีผ่านกูกะเล อานัชฟาทะลยโจนดวิตทาาเลนโกาโอเวนัชกาอัจิกาโยลาวิจิเมเลเขาก็พูดกว่เอสเนจาวิชิพาเลอสมูจาวิชิพาแล้วเขอสเวปิวิชเอสเววชิพากะนัชเชเยเชวิลาโกสติยาติวิลอเลเขก็เคกาโยวิจิเมเลกาโยเวเล กหนัชเยชกโวนะบ่าววเผวิกาเล่บาววเผวชดิพักกันหนยวจิเมเ่กูอังสตตวชอกเลสตตเเลฟาทะเลจูนชดิคือเบียวยาคอลูเลชดิคือเบียวยาคอลูอ่าโยสานสกัดแต่ก็เนะอ้ยตีต่อเวกาจออเลโอ้ยตีต่อเวชอเอ่าชี่คืองาุชเวเล ชีอสจาเชลอเอุโต e okay? okay? uh, uh, e, oui, okay? ิโเชอว่าเขามาหดเราไมเลอกติตอาวเจอเขอ่ายออ่า e n d o c ค r โฟไลก็จะจอไมเลอเขสารสกัดแอนโด a าก็จะโอชเงออปูมาจจลอเลงาเฮจ้าโจนโดจลอก็องาเฮอสติอาิติผาทะเยจีม่เลออสติอาลิติพาลอ้ือเลฮู้กเลอ ตีมื่อแล้วเค้เจะกัสืข้อเกลือไว้เรื่องคือจ้โดยเท่าท่าจ้กัจ้าง่าแล้วเคดอกกระดอกง่ายไวเอามาตเลยกว่าโอเให้ือปฏิจจติปฏิโดรกราจารีเคก็โยตตอไปจไปเจาอเคาออหามิริกรมแล้วเคงหามิริแกรมจาะละเือเคอหามิริแกรมล้วก็เคือตีนีเวอปะเลยตีโปเวอสิเคดอจเวล้อเลยอยาข้างาหามิริแกรมแล้วก็เคือ a à, tên gì vậy à, sẽ bỏ chè đỏ út ta về lo lì sẽ bỏ lì eh, sẽ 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 xử có về sẽ bỏ mấy sẽ xử lì tên gì vậy na cái tên nào nghe hơi sử ta tuổi như mà tên mà lo cô lì à cho lại sẽ gần ách chun nào cho thấy phá ấp buôn chợ khe mực pò mặn đỏ cho lo chứ đỏ cho

นัสหจดเลอกะอากะจีกรตัวเนี่ยนัทสหจดตกูลอลเมลัอเวปตุปุปอากะีกตัวนี่เลแคกูตัวปุงเงายก็ลอกแค่กูตัวเนีเลวุ้สเตมหลกเค อ่าเนห์ฟาทะไรจนดวาแลวุปิลูเลตทพะพะลกวุปิมาวุปิลูเวที่พะพะลกอากากมาชีวนะแค่กวปลูที่พะลกว่ามามาจาลกาจาลโกว่าเคติแพทย์าจจะติเชื้อไม่ได้มเรู้ใจเียาฆ่าโน้ตีติติเติโจจะค อีกะมาช่วยดกะเจเลิอามาติเลกว่าอากาศลุวเตปอลิลิงเอออีกอะโตเอมาจาวิทีพัตอเลยคเรก็โอเคอากลูลูเวธรรมดาเจล็อกโอเคแค่ติลูบาจะเจเลมาดาเว้จุลูโตเอมินะเค่เรอก็โอเคแค่หกบาทจะก็ใช้เวลีแต่ละอีกะมาช่วยดอแล้วแค่เกล้าแล้ที่ผ่าเลยอ่าอะไรฟาทะไรจนดว่าและววปิลูเวลีที่ผ่าผ่าเราก็วูปิมา Qui louis tippa loa kaka mazivina? Eko whoopi cho tippa loa khe ah Mamma jaloco, majaloco khe kitty peta, jitty chim hệ kim mê luzaki yaka no ti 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 อากะลูลูวรธมดาเจราก็แค่แค่ติดลูบาทจะเจริมันดาเวลยจืดลูโตเอวนะแคเราก็แค่าแค่หกบาทจ่ะก็เชฟเว่เรแต่ละอีกะมาเฉยเดีลยวเแค่เกลือแร่ที่ผาเล่อ่าอะไรอื่นที่ผาใครก็ดอกเกลือแต่ก็เช่ฟโย่เล่ยาฆ่าหนูอากะลูจ้าเล่ลูจ้าแล้วเคมากะเจเจแคโอเคไก่เรโอเคเผยเราก็โอเคหนูอ่านัาชื่อ เนี่ยก็เยจวีจิเมลีคเยจลีแต่ก็รกัวเคาขมิ้นชันแต่ก็เลขขมิ้นชันเมชีเลเมชิเมซี่เออจาดอเจเลเมซีออก็จัดดอจิเมลโอเคแต่ละกเลยเือเคอากาลูิชตเผาปูนะก็แต่ล้วคเมชิเจดอแล้วเคอันนี้มาตมาเรกลัคอีกะมาเชยดกแล้วเคอะไรเอือเยกเกล่ก็ไก็เกล่ อามือเตะเวเลยเอาที่เตะจ่อโอเคเวดอกเกลือใช่ไหมเลยใช่โอเคอ่าะเหรอสตาตัเวนะเคเตะแล้วโอเคอ่าอายุอืจาเวติมาก็จ่อรอเลยอายุอืจาเวติมาจ่อโอเคงเฮือสิตาจ่อเวชีอ่ามาเลเียแพลเวเลยมาเลเียแพเวก็หนาเวนะไม่เลือใครหนาพื่อเวอ่า <réussi> อ <raszam> ันหนาแพลจ่อเวชอช่ะโอเคอ่าฟ้าดอะไโจอนชีมาดดอจ่อรอใช่ไหมเลยมาดดอจ่อรอใช่ไหมเลย อธมาเตเลกกกวเคอฟาทะไรอฟาทะไรโจนก็วิเชกิโนหดอกเกลวิเทชาเลหูออตัวโคเลอมกูข่าไก่กะวิเชมิเลย่อย่อมาเตเลก็สมุติแผ่ริดเย็นแผ่เวเลก็วนะดอกเราก็เงยออตัวก็ตูเตล่าเวเลเชื่อปัตโตแล้เคหูหนาพื่เวียนาแพโจชติปาเราก็ดอกเกลเราก็เคกะนาเวนะ กะนาเวโ็เคกเวกโกกะจาเวออมูขะกไกกเเผจเมลเจเคงะือสมุนไพเยเวอรอตพาลกเค่ลยาเอตพาล์กขะเคติจอยลจิเมลโยเจเขขกตจุยเปียละรอเลยาเอตพาเจ้เคตพาากยาเอโกกะโยนานลนนา่ามาเวนะตผพาร์ Namat danachi marshu đã lấy mai, gà cho vina chita batole ya eti pato no uh, na, uh, pigalok si ja ok no hoo a yo hoo nanata gạch sinh yuay chimileo hư gạch sinh yuay a seng ako kai kasu a nanat ngạch kilo o kuo vich na ole oich ok tên yu yu yak ok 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 cho ok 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 về ok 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 à vậy thì thả lỏng quá các thầy thì cha pi topi <laughs> chơi <laughs> lệ cô con nô nà nát chân chỉ mê lệ alloty là sinh ra cái lưu ok về như thế là thế như vậy opo cha pi chơi lệ cái thứ như khi như thì cái lệ อยูฮกช่มกลิลตีป้าว้สิเลยตปวอสิตีนิวอเคอตีติจะเมลกยาเอชีเนยไดพาวูเข้า้เอเยูจากันดอวกัเลกลโกเคอามาเกฟาทาเจูกวิงเคาจาจวลาจาอยตัยาเออดมากานเจะปตวยกววิ่เเคอ่านัชิสเลยเจกสวียดวทาเป็นลคอ ยุกะเกจเลติเกือขยุ่กล่ข้โจขอคอขอขอเ่อจีคือเปีจีจะาือเปจุกะจือเปียเรากัวขยดยชวนะเราแย่ติปาแม่เรากัวข้ก้ากับก้าลายหรือสิกะเอเดขีกยแย่ติผ่าเจาขติปีเวจิมิเลยปเกือยุกงเลาขขอขอพ่อจะาือปีเจเลขเตคขวัขยมีมารยามีมา เอหัวที่ผาลียาหัวทีชอบที่ผักขัดติดจอยก็เลก็โอเคจะนี่คือเววเย้าเขลุปูลาเวอเย้ามูยจ้าเววเย้าเขลุเจโอเคอ่าปิชิมหัวลอเลยยาข้าจีนี่คือแววยาเขาลุยามีมายาหัวทีชอบตีผาก็โอเคอ่าตาจ่าตาดอกูตาเวลลตาจาตาดอกกเวอมาตเล็กก็โอเคยาหัวชอบตี่า นัชจาเรากหนยยาสวยละจีมยาสวยลาจดปัตโตเล็กใหตาจาก็เล็กห้ย่ออลิม่กหติบวะรเลกใกยามีมายาหัวเวีอตเตเต่กเรากเคเลยามีมายาหัวชิดชปัจจกเหย่อชี้อออตเตเต็กเคสานสกัดเล็เสียงก็มยสานสกัดแอนด อันโดรกาฟุไลก็อยนะอวิชกเฮจ้ามาเผยจิมิลิจิกะอวิจ้าเราก็โอเคออกแต่แต่เราก็อวิจักเกลาก็โอเคยาสวยละอยู่นะยาฆ่าเชื้อออกแต่แต่ก็ผงหยาบเลยเชื้อออกมือเตี่ยเราก็โอเคอ่าสาราก็โอ้ท้าเราก็โอเคอ่าโยก็เลยเย่เผยเจี้ยฆ่าชิที่เกลอก็โอเคสาราอุที่ผักมาปีเราจะไม่ิลิยาหัวช็อตไอาบอามาติเลกูจ้าก็โอเคเอ้ยสอยละก็เป็นยาสวยละแต่โอ้ยนะคิดไต้แล้วโอเคทื้อตี ยาหัววิชตปาแล้วเค่ตีนะนูเแล้วเคอ่ายาหัวกะอานาอฟุมากาโลโกเลอฟุมากาโลโกเคาลึอยู่ใช่ไหมลนูาเลืออะไรไม่เล่นนูอาเลือกรแต่ก็เห็นนะเคก็เคยก็เ็นว่าเคทถาปัตตัวแล้วเคยาหัววิชตเผาปูเาเคนูลืออยู่จชนูเลือแล้วเคหนูตอเลยนูอาสากาหูโจกากาจบ อาติใจเลยาติจจต่ดอโอเคอโลติปูเลอโลตปูติเจจานิจิเมเลติสจาเลยที่นี่มีอโนะโอเคจจานดวนจิเมเลยากค่าโอเคกะก็ติจ้ากะมาดะลามาเคลาปื้อลกโอเคอ่ะนะฮออาเชกุกัยปูยกขเลยที่นี่เวาอเลยทีปูเวลอสิเลยโอเคีจ้าเล อตอนมเลยครยกว่าวิชาอจารย์อปานเทพกวิชยกก็แล yeah ้วใคารสกัดเ้าคมาเยี่ลเจ้มเลอ่ d d ีมาติมายกว่าอะไรวิชาคยามีมายาหัววชาตพาเลยฟาทะไโชนมาเยกาลกนหัารสกัดเลยารสกัดศารสกัดกระชายเลยโอ้ยเยกัะแพอแต่กูตาเเลาอเลยกระชายดำเลยกระชายดำกว่วชุปินะอยู่เลย โอวเยกับแอช่มเลยเคก็โเคอ่างะฮืออ่าย่ามีมายาหัวที่ผาเรากสารสกัดเลกใช้ดาโอวิเยกับแผอช่มเลยเคอนุติมาเลยอนุต okay. ิมาอะไรมือมาอยู่เลยชิเหมโเคยามีมาเลยยามีมาโออีแผ่เลยยาอริปาทาจูกาตอปีเชวีเลยจูกาตอปีเชยจากที่ผกเคขาเคติโจเลกเคอ่า yōkuwa wē ālōtima cha oké, ngāñi wē ākolo nōhu chī wē chī wē nācchī chī mācchāsī thā ngāñi wē ākolo chūgū khale nī kālē yā'e ngāñi lé rāndhō tū pō nā lé, chūgū rāndhō tū pō chūgū khale nī kālē chō wē chōng fīst ākolo khale ดอกแผลโย่จะเลยยาไอจู๋จืดจ้าลาโกเล่ไม่กะายาเอจูดอนเวจูมาต่อปีแผลเล่เชเวนฟ้าทะไรจูนดอกละกจะปลาตัวแลกเหนโหจู๋มือเลอ่าออกมือตื้อเอากระที่ต่อปีเลนะเช่าเคอ่าสละย่อเช่าเคกุมาลาต่เวปลอเล่เคสมุนพรายฟาทไรจรนกุวิเช่าเคย่อย่อเคอ่าดอกกราโกงหายออตัวข้อเล่หายออกโซโซปู ย่อกเวออจปีลาววจิมิเลกอเวนัเลสมมุนไภายริกเย็นแต่ก็นะดอกแก่เราก็งว่าข้อรูฮอเวฮอนาชช์นาวิจวิจข้สะละจลาดอกแกวก็ข้ด่าจาวิแต่กูเชื่อไม่เลยอยาก่ากะนากกนาเวนาพื้ว Juice, karaoke, ination, turkey, eraser. ชเคือดอกมาโจจิแม่เลยชุดอภตร์เงอสมุนไภายชุดดอยเตียาเลยตมาสตตุวิโจขนานการขันเียนเลยงัดสกิลัวฮอตมุลาก็ขเตยิเว ก็โดเวก้าย่เจ้าลอมเลยโอเคติเจ้าลอเลย่เชเบะเคยางนีเงืออวิญิเรายติปัตหาเลยไวเชลอขลุอ่าอาจารย์พัวอ่าอาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์แต่ก็เลยนะย่อเคสมุนไพรพ่อเวสละชื่อเจ้าเวชเตลิทแม่ขลุจุยจอบาอ่ามหาวิทยาลัยังสิตอขลุอ่าสละติเชเวิโยแหลเคคณะบดีเลย Uh, tì chơi về u cho u lú khề về na, lao cho u lú khề về, ở khô lú khề về lê, muga tê khò tì chế về u, mày vô khăn ấp badi tì chế về u lê tê mà kề, ngửa lao yết tê pa, chế về kề na sê yờ kề cà ma pẻ lè, kề na sê già gùi cho tê pao pu, yết xuân à, ờ lô chi đạ đạ về u thu con về về เฟซบุ๊กขลุ่สุกล้เวเฟซบุ๊กขกือเวจอเรขใกูจะกะนานี่แม่เลยท้คนนากาอุติผัดทยคนมาากาชิงอ่ะเล่าก็กัวเวเล่าคกย่อหาเวเลยใรนมาเสียใคกใคอ่าหนูอ่านาหากัเลอะมือมืออายเยๆตีแล้วจู่จ้าเขลุนานี่แม่เลยอบูจาเลย